ซอสของเขาอ่ะเฟรนช์ฟรายอ่ะเขามีเขามีกลิ่นของวาซาบิด้วยมาเหอะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาทานได้โคตรคุ้ม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้ครับเราอยู่ที่รายการกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะครับผมนี่ก็ อี พี ที่สิบเก้าวะ สิบเก้าผมจำได้สิบเก้าแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับอยู่กับเรานะครับผมที่บางแสนนะฮะก็ร้านสเต็กลุงหยิกนะครับ ผมว่าร้านนี้นี่คนมารีวิวกันเยอะมากเลยแต่ผมก็ไม่ได้มาสักทีเพราะว่าคนมันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีหลายสาขาเนาะผมก็เลยรีบมาได้แล้วก็แต่ต่อให้มีหลายสาขาเขาก็ยัง ดูคน <laughs> คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับคนก็รอคิวกันเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาจัดสเต็กลุงหยิกกันเอาให้อ้วกกันไปเลยนะฮะเขาบอกว่าร้านนี้นี่คือให้แน่นมากแล้วก็เยอะมากๆนะครับเอ้ยตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในร้านแล้วนะฮะจะบอกเลยว่าสเต็กลุงหยิกเนี่ยไม่ไม่ได้ดีแค่สเต็กนะครับ ถ้าใครมาไม่มีอะไรทำนะก็นั่งเฉยๆมองมองคนรอทานข้าวได้นะคนรอโต๊ะแต่ละคนบอกเลยว่า ดีทุกคนเลย <laughs> ขาวทุกคนเลย ผู้จัดร้านเขาทำดีมากดูเอาผมให้แพลนไปดูเลย คุณผมบอกก่อนผมบอกเลยนะผมบอกตรงนี้เลยอีกหนึ่งรอบและสองรอบเลยนะครับแนะนำให้มานะมาก่อนห้าโมงเนี่ยมาก่อนห้าโมงหรือเวลามันห้าโมงครึ่งอ่ะคุณจะกำลังเขาเรียกว่ากำลังขาวไม่ใช่ กำลังนั่งรอกำลังดีคือรอปั๊บไม่นานอาหารก็มาบนโต๊ะ ร้านนี้ก็ยังเป็น signature ก็ร้านอื่นไม่รู้ว่าแฟรนไชส์ทำยังไงแต่ร้านนี้ก็เป็น signature ก็แนะนำถ้าจะมาทานก็มาที่บางแสนนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแล้วกัน คิดไม่ออกสองหน้านี้ครับ signature คุณจัดไปเลยคุณทุกคนมองนี่นะนี่เบอร์เกอร์อันนี้เนี่ยเห็นเหมือนมันเล็กนะ แต่เดี๋ยวมันมาปั๊บนะจานเท่านี้ เบอร์เกอร์เลยครับ เปล่าถาด นี่ เลือกเองคนเดียวแต่นี่นี่ผมสั่งวันนี้มันชื่อว่า super jumbo steak นะครับผมสเต็กถาดมีอะไรบ้างพูดให้ฟังเขาจะมีหมูนุ่มพริกไทยดำนะฮะอกไก่พริกไทยดำไก่ spicy ปลาทอด junior และเบอร์เกอร์ charcoal หมูบดโนเฟรนช์ฟรายแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าที่นี่นะครับชีสไอ้ตรงเนี้ยบีบได้ไม่อั้นถ้าเขาถ้าข้างบนหมดบอกพนักงานเขาจะมาบีบเพิ่มให้ชีสกินให้อ้วกแตกอ้วกแตนไขมันเบาหวานขึ้นกันให้ไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว ดูเลยฮะดูเลย เฮ้ยได้อยู่เอาเปล่า
พวกจานและพวกนี้ต้องไปหยิบเองไหม
ผมผมถามมาได้ไหม
จานมีอีกไหมคะ
น้องครับถามหน่อยถ้าชีสหมดขอเพิ่มได้ใช่ไหม
อ๋อโอเค
ได้ใช่ไหม
โอเคค่ะขอจานด้วยนะคะ
โอ้ย
สักที ทีมงานหิวค่ะ
ทุกคน มาแล้ว มาแล้วเห็นไหม เอาเป็นว่านะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน เริ่มอันที่อันแรกเลยคือเฟรนช์ฟรายชีสภูเขาเฟรนช์ฟรายนะครับโอ้ยคุณทุกคน
อยู่บนสุด
เฟรนช์ฟรายเนี่ยถ้าชีสไม่พอนะคุณจิ้มเพิ่มไม่ได้เขาให้เพิ่มและอ้าวจิ้มหายแล้วคุณจิ้ม infinity นะ infinity ซอสของเขาอ่ะเฟรนช์ฟรายอ่ะ เขามีเขาไม่กลิ่นของวาซาบิด้วย อ้าวซอสเขาทำเองมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เอามาที่อันแรกเลยแล้วกันไก่พริกไทยดำปะ
หมูหรือเปล่า
หมูพริกไทยดำมันมีสองอย่างไก่กับหมูอ่ะมันต้องไม่ต้องจิ้มเลยนะ อร่อยมาก พริกไทยถึงมากเก็บไว้ก่อนนะเพราะมันเยอะ ทีละอันแล้วกัน
ไป
นี่ไก่พริกไทย ไป อืมไม่รู้ผมว่าเฉยๆนะอันนี้พูดตรงเฉยๆ แต่ไม่จิ้มดีละอันนี้น่าเป็นสไปซี่มันเผ็ดอะเผ็ดมากเลยเอาปลามาปลามาที่รัก มาเลยจ้ะ Come on let's go นุ่มมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย ลองชิมแป้งก่อนไหมพี่แม็กแป้งนะ
แป้ง ไม่ได้ขนมไม่ได้แบบไก่กานะจ๊ะ กรอบจ้ะ หมูขาวบดกำลังดีมีกลิ่นพริกไทย อ่อนๆ เข้าเนื้อมากๆเออผมลืมมันนี่ คุณผมรอลืมเอางี้เขามีซอสมะเขือเทศให้เราอ่ะเขาต้องจิ้มติดปะ เราจะลองมาจิ้มนะครับสักชิ้นหนึ่งอ่ะ จิ้มบ้าง เข้าใจละ มาคนมาทานเยอะคือมันไม่ได้แค่ปริมาณที่มันมากแต่มันปริมาณพร้อมคุณภาพและความอร่อยที่มัน ทะลักเข้ามาในปากผม มาเหอะครับ คุ้มคุณมาเนี่ยถาดเนี่ยนะกินคนเดียว ไม่หมด อายอนเซโยและอีกเมนูหนึ่งเป็นนึงนะเป็นนึงนะเป็นนึงนะ คุณเลย ไม่หมดเลย เป็นหนึ่งเท่าที และนี่อีกที่ผมบอกไปว่าเมนูเนี่ยมาต้องสั่งนั่นคือมาม่าเกาหลีนะครับแบบสไตล์ของลุงหยิก น่ากินมาก ที่สวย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 เอานะ ปล่อยคำ อร่อยโคตร ต้องสั่งต้องสั่ง สำคัญมาก สั่งสเต็กต้องมีนี่ตบท้าย มันตัดเลี่ยนได้และอร่อยมาก โอ้ยฮะ พร้อมและความเมตตา พูดตรงๆนะ มันอิ่มมากเลย เรามองว่าอย่าสั่งอะไรตอนที่เราหิว สภาพตอนนี้อ่ะดูกัน นี่คือไม่ไหวแล้วนะ นี่คือสนามรบในวันนี้ ก็นะครับโดยรวมเนาะทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งตัวนี้เออลืมบอกราคานะครับก็แปดสิบเก้าบาทก็ตีไปเก้าสิบบาทแล้วกันไม่คุ้มนะอร่อยอร่อยอร่อยจริงคือมันเป็นมาม่าสูตรของเขาเองนะเขาคิดเองนะครับแล้วก็ส่วนสเต็ก ปริมาณประมาณนี้ถ้ามากันแนะนำสี่คนกำลังดีสามคนก็คือแน่นไปมันไม่สามารถเผื่อแผ่ไปไปเผื่อท้องไปกินอย่างอื่นได้เลยคือบางแสนของกินเยอะถ้าคุณจะมากินที่นี่เพื่อกินเพื่อไปกินที่อื่นต่อผมไม่แนะนำคือไม่ไม่แนะนำให้มากินแต่อย่าสั่งอย่างนี้มันเยอะคือแนะนำให้มากินแต่อย่าสั่งเยอะคือถ้าเกิดสั่งเยอะเนี่ยดูปริมาณคนด้วยแต่ถ้าคุณกินเก่งแล้วก็แล้วแต่คุณสิบเต็มสิบผมให้เก้า คือมันมีบางคืออย่างนี้ให้แปดพอ
เดี๋ยวมันจะเหลือห้า
อร่อย ไม่ไม่มันอร่อยแต่ถ้ามองสเต็ก ที่เป็นสเต็กที่เราเคยกินแบบดีๆ กับแบบเนี้ย มันเห็นไหมให้แปดนี่มันสูงมากเลยนะ สเต็กจานเดี่ยวที่มันดีๆอ่ะแต่ถ้า เทียบกับกับสเต็กที่เป็นแบบปริมาณเยอะๆด้วยกันอันนี้สิบเต็มสิบเลย ปริมาณเยอะคุณภาพดีแต่ถ้าคุณเอาสเต็กอย่างนี้คุณแบบว่าคุณมาแล้วปั๊บเฮ้ยจะหวังแบบสเต็กต้องดีแบบต้องหืมกินแล้วฟินเนื้อแบบเด้งสู้ฟันฟันแตกไม่ใช่ ร้านนี้ไม่ได้สเต็กขนาดนั้นแต่มันเป็นปริมาณที่ราคาสมเหตุสมผลและอร่อย สำหรับผม กินเอามันและอร่อยดีนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ เอ้ย แมงวันครับกดไลค์ YouTube และ Facebook นะครับกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะครับก็เดี๋ยววันหน้าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันก็ติดตามผมด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย